สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะมาติดตาม ดูทุเรียนหลังจากที่โดนพายุโนรูผ่านไปนะครับ พายุเข้ามาเนี่ยนะครับ อาการทุเรียนจะเป็นยังไงบ้าง และเราก็จะต้องแก้ไขอะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาดูกันในตรงนี้นะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ พืชสังเคราะห์แสงไม่ได้ ท้องฟ้าปิด ฝนตกติดต่อกันทุกวัน แต่ หลังจากที่พายุโนรูผ่านไป ก็ยังมีตก ติดต่อกันมาอีกนะครับ ตกแทบทุกคืนเลย เมื่อวานซืนคืนคืนก่อนนะครับคืนก่อนตกแต่เมื่อคืนไม่ตก โชคดีที่มีแสงแดดมาสองวันนะครับ อาการทุเรียนของเราก็จะเป็น ลักษณะ แบบนี้นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะวันนี้ก็ตามที่ผมเคยเคยปลูกมานะครับ ช่วงที่ฝนตกบ่อยๆเนี่ยฝนตกหนักพายุเนี่ยนี่ครับ อาการทุเรียนเรานะครับเป็นแบบนี้เนี่ยใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบจะมีจุดนะครับจุดเหลืองๆข้างในเนี่ยเต็มเลยนะครับ นี่ ท้องใบไม่มีอะไรนะครับไม่มีนะครับไม่มีอาการเพลี้ยหอยนะครับไม่มี นี่ครับ เป็นแบบนี้ทั้งแทบทั้งสวนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ต้นนั้นต้นนั้นก็เป็นอาการเดียวกัน แต่ต้นนั้นไม่เป็นนะครับต้นที่ผมตัดแต่งกิ่งให้นะครับ ใบใสเลยนะครับต้นนั้น ผมก็แปลกใจไม่มีอาการนะครับใบใสเลย แต่ทุกต้นเนี่ยเป็นเหมือนกันนะครับนี่ แล้วเราจะต้องทำยังไง ที่สวนผมผมก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้ทำอะไรก็นอกจาก พ่นยาพ่นยาป้องกันเชื้อราหรือว่ายากำจัดเชื้อราให้นะครับ ถ้าเป็นใบลักษณะนี้นะครับใบประมาณนี้นะครับเนี่ย ใบประมาณนี้แหละเดี๋ยวมันแดดนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนี่ ถ้าเป็นใบประมาณนี้เนี่ยก็ ไม่ถือว่า รุนแรงนะครับไม่ถือว่ารุนแรงนะครับอาการเชื้อราติดมานะครับเนี่ยผมว่ามีนะครับอ่าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเป็น <laughs> เป็นขี้ของอ่าไอ้นั่นนะครับ อ่า แมงค่อมทองนะครับแมลงค่อมทองมันกินนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เพี้ยนะครับนี่ กิน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับพ่นผมจะพ่นเป็นสารชีวพันธุ์ให้นะครับอาการไม่รุนแรงนะครับไม่รุนแรง ถือว่าทุเรียนเนี่ยสังเคราะห์แสงได้แล้วนะครับเนี่ย ดูยอดนะครับยอดพุ่งขึ้นไปเนี่ยนี่ครับรับแสง นี่ครับเขารับแสงได้อย่างดีแล้วนะครับ นี่ครับท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆถือว่าดีเลยนะครับนี่นะครับ เป็นการพ่นป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับเชื้อราให้นะครับ เนี่ย พ่นให้นะครับเพื่อนๆเย็นนี้แหละผมจะพ่นฝั่งนี้เนี่ยนี่ครับใบจุด มันมันไม่เห็นนะครับไม่เห็นเห็นครับ มันแดดนะครับมันร้อนเดี๋ยวโทรศัพท์ผมร้อนด้วย นี่ครับ นี่ อ่ะนี่ครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ แต่ก็ยังตั้งสังเคราะห์แสงได้ แต่ยอดพวกนี้พร้อมที่ทดแทนแล้วนะครับนี่เป็นยอดออกมานะครับนี่นี่นี่ครับเป็นยอดออกมานะครับ ยอดออกมาใหม่นะครับ ต่อไปใบพวกนี้ก็ จะ โดนสลัดทิ้งแล้วครับเพราะว่า เขามีปัญหาแล้วก็ มันเป็นการครบรอบการ แทงยอดด้วยนะครับมันเป็นการแทงยอดออกมาเพื่อจะทดแทนกันอยู่แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ พ่นยาป้องกันเชื้อรานะครับหรือว่ากำจัดให้นะครับ ถ้าเจอแสงแดดแบบนี้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับทุเรียนเนี่ยมันจะ เติบโตได้ดีนะครับเพื่อนๆนี่นะ โคกก็ไม่แฉะนะครับดินไม่แฉะแล้วดินหมาดแล้วนะครับดินหมาดแล้ว ตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับที่สวนผมนะครับ <laughs> ตอนที่โนรูเข้าเนี่ยก็ใบทุเรียนเนี่ยตกเลยนะครับตกเพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ เขาจะดูด อาหารเนี่ยที่ที่พื้นเนี่ยไม่ได้เต็มที่นะครับมันก็เลยมีปัญหานิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ วันนี้ก็มาติดตามดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ เกี่ยวกับที่โดนพายุผ่านไปนะครับ พ่นนะครับเพื่อนๆพ่นพ่นยากำจัดแมลงยากำจัดเชื้อรานะครับ ยากำจัดเชื้อราแล้วก็ป้องกัน ผมก็คิดว่าทุเรียนของเพื่อนๆก็อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ในตอนนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆเป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอาการแบบนี้อาการเหมือนกันไหมนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับวันนี้มาดูตรงนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ